ไว้น้ำนี่แค่เอาไว้
จอย ใช่น้อง
เอาไว้
เอาไว้นั่นล่ะโอ้ย
ของฝากจากเมืองเลย สวัสดีชาว เอฟ ซี ครับ
จับจะมาจับขอไปมาไหนอยู่ ไปไปตั้ง สองเจ็ด
อยู่กับผมช่องรถไถนาอีสานซิ่งครับพี่น้อง มื้อนี้ขออาศัยเสียงในฟิล์มครับ หลานมาหาครับมื้อนี้ หลานมาแต่เมืองเลยครับ
ไม่กินแล้วเนาะ
ของฝากมาพร้อม
ยังไงมายังบ่คืนเลย
แล้วมาใส่ในรถให้
ยาให้เอามาปลูกครับ
อ๋อเอ๊ะเอ๊ะนี่ มาเงียบ
อันนี้ก็เอิ้นมันมะเขือ
อ๋อมันมันมัน แต่ว่าคืออยู่ดีเลยตำรวจ
ผู้หาให้
หายใจ
หืม
หายใจ
อืม อ่าเบิดเดี๋ยวนะวะ
อหย่างเด้อ
ขาว
มันมะเขือเขาเอิ้นพ่อดอง
ว่านกูนี่ เนียบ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 
ฟังดินแล้ว
เนียบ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 ไปเลย
อ่าฟังดิน
แล้วแม่แล้ว
ฟังดินน้อย
มันหัวไปบ่
แม่น
โอ้
มันจะ
กล้วยก็มีครับหน่อไม้ส้ม
ห้องข่อยลอยหนึงว่าพอดี
ข้างข้างไว้ให้ดี
โอ้ยปลูกทั้งต้นไม้
ลงมาเบิดแล้วบ่
คู่สา
แม่น
ปากน้ำคู่สาม
ไอ้มันเกี่ยวนะมัน
มันเป็นเป็นมาเอ้โอ้ยเป็นเกี้ยมันเหรอ
แม่นแม่น
ว่ามันเป็นได้คืนดีที่จังหัวมัน
เป็นได้ดินก็เป็น
นี่โอ้
กันเขาเขาบ่เฮ็ดข้าง
ของข้าว
โอ้มันเป็นเรื่องดิน
ดินละ
เนี่ยมัน
สวัสดีจ้า เอฟ ซี เด้อ
มันเฮ็ดข้างมันสิเป็นมาดีกว่ากัน
คู่สาแล้วปลูกที่ต้นบัก ไม่
แวะเข้าหลงแม่มาน้ำงา
มันใหญ่มันเป็นข้าวดำ